ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG LITE นะครับเป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยผมไม่เคยเล่นเจ้าเกมนี้เลยเพื่อนผมก็คะยั้นคะยอผมเล่นจังเลยนะผมก็เลยลองเล่นซะเลยมันเป็นยังไง โอเคครับผมเราไปเจอกันในเกมกันดีกว่าว่ามันจะมันแค่ไหนและเกลียด <laughs> จะตายกันกี่รอบวะเนี่ยโอเคลุย
นี่ปะ
เฮ้ยมีหน้ากากมีหน้ากากหมูแหละ
บิน บินมาลงตรงนี้เนี่ยลงตรงนี้ให้ได้เดี๋ยวกูพาฟาร์ม
ตรงไหนตรงไหน
กู mark แล้วไงเปิดกด M เนี่ย
กด F แล้วกดอะไร กด M
กด M ดูแผนที่อ่ะเห็นไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
กูติดตามมึงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ PUBG Mobile
เอาล่ะเดี๋ยวเล่นโทรศัพท์มากโคตร <laughs> หาเอาได้ปืนใหม่แล้วทดสอบก่อนทดสอบเป้าก่อน โอ้โหโคตรถีบ
เบอร์ริว ใครเขาใช้ควยเอ้ย
มันใช้ไหนอ่ะ เดี๋ยวอันนี้มีมีมี sniper ด้วยอันนี้อะไรวะ
เอ็มดู
เอ เอ็ม ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม โอ้แรงอยู่ โอ้ยิงผิดด้วย ก็อยู่ไกลอยู่ไกลยังไม่เปล่า
ถ้า อยู่ไหนไม่ไกลก็เดี๋ยวรอก่อนดิ
เออ
เดี๋ยวมึงมึงรอเนี่ยนะ ถ้ามึงอยากปิดเสียงเครื่องบินอ่ะมึงก็กด Ctrl M ถ้าปิดเสียงเครื่องบินให้แต่ว่าตอนตอนเปิดมึงต้อง โดดร่มมึงต้องเปิดได้เพราะมันจะปิดเสียงในเกมทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ปะ
ปิดเสียงเครื่องบินทำไมวะ
อ่ะมึงไม่รำคาญเนี่ยกูยังรำคาญอะไรหรอกโอ้ยเหี้ยไม่เหี้ยหรอกตอนนี้
โดดบอกด้วยนะแม่
เออ สองโลเลยวะเอาโดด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 
ไหนล่ะไปทางไหนละกู
เนี่ยก็ที่กู mark เนี่ยตามกูมาเลยเห็นไหมน่ะ mark ส้มอ่ะ
ไหนกูเห็น กูหาไม่เห็นมึงเออเห็นละ
โว้ยถึงมันนะมึงอ่ะ
แต่กูจะถึงไม่ได้เปล่า
มึงเนี่ยทำ ทำตัวเป็นที่กูเป็นห่วงก็มึงเลยฮะ
<laughs> ถึงอยู่กูกำลังบินตามมึงอยู่เนี่ย
กด กดที่หน้ามาเรื่อยๆกดตัว W
กดตัวอะไร เออ เออไอ้เหี้ย
กด W อย่ากดชิป
ไอ้เหี้ยกดชิปแม่งหัวตำเลย <laughs>
โอ้ยเอ้ย
ไอ้ปั๊บไอ้ไอ้เชี่ยปั๊บ
อะไร
<laughs> กูเรียกเรียกหลงเรียกชื่อพื้นน้องกูตลอดเลยไอ้สัตว์กูกูกลางลมแล้วเนี่ย
มึงจะกด W ดิกดปล่อยเลย
ปล่อยอะไรนะ
หารถมาหารถมาโอ้ยเอ้ย
ไอ้กูเจอรถแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับก่อนเดี๋ยวกูเอาปืนก่อนดีกว่าแถวนี้มีคนโดดปะไอ้เชี่ยรถขับไม่ได้เปล่าเหี้ยรถพัง
มึงก็หารถขับได้ดิมีอยู่
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาปืนก่อน
นี่กูได้รถแล้ว เร็วๆตามมา
กำลังวิ่งกำลังวิ่งอยู่
แต่
เอ้ย โอ้ยเปาเสียงโคตรดังเลยรถมึง
ฟาร์มบ้านนั้นไปก็ได้มึงฟาร์มบ้านนั้นไปเลย เดี๋ยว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 กูไปเดี๋ยวกูไป
เออตามมาตามมา
หาพวก เอ็ม โฟร์ พวกลูกปืนลูกเขียวอะปะ
มีกระทะด้วยปะ กูได้กระทะด้วยเปล่า
ฮะ
กระทะ
มึงก็เล่นไปเด้ค่ะ
มันกระทะห้อยตูดใช่ไหม
เออทางให้ตูดทางดีสุด กูเสร็จแล้วอ่ะ
เปาเสียงรถมึงแม่งระห่ำมากเลย เสียงโคตรดังเลย
กูมากูมาแล้ว
เออได้ยินเสียงแล้ว
ไปเนี่ยไปเนี่ย
อะ
เอานี่ไปเอานี่ไป
เอาอะไรเอาอะไร
นี่มึงเข้ามาแล้วนี่หว่า
กูก็เดินไปเรื่อยนะ
นี่เนี่ยเอานี่ไปเอานี่ไป
ไหนไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย drop แล้วเนี่ยเก็บตัวนี้ไปของแต่งพวกนี้ ไป
เอามาคูณสี่มันจะมีประโยชน์ป่าวะ
ก็คูณไกลไง ฮัลโหล
ไปมีที่เก็บเสียงเหรอที่เก็บเสียงเหรออืม
โอ้ยยาเนี่ยมีเก็บเลยมียาแกนนะมึงอะ
มีอยู่อันหนึ่ง
ยาอะไร
ยาแก้ปวด
เออ มา
ไป
เดี๋ยว บวกอะ
ไปไหนอะ
บวกบวกเลย
เออบวกเลยรอรออยู่เนี่ย
เออเข้าไปกลางวง
พวกมัน
เข้าไปกลางวงมั่ง
เข้าไปกลาง ถ้าเกิดเข้าไปตรงกลางก็ว่าเรียบร้อยตายแล้ว
ตัวเข้าไปกลางวงแม่งเลยไปยิงฝึกฝีมือ
<laughs> ตาย
<laughs> ฝึกฝีมือเพื่อน บ้านไหนยิงมาปะ
เลยมาไกลแล้ว เนี่ย เอ็ม สิบหก เอ สี่ มันลูกอะไร
ไม่เล่นอ่ะ เอ็นหกลูกห้าไง
มันลูก โอ้ไม่มีเลยสักไม่มีลูกห้าเลย
เอ็กซ์หกเก็บเสียงด้วยเค เอเคเก็บเสียงด้วยคูณสี่บ้านมันก็ยิงได้ไม่ได้
เอามึงรู้มึงรู้ได้ไงว่ากูใส่อะไรวะ
ปืนโคตรถีบเลยคุย
ไอ้เปาแล้วมึงรู้ได้ไงกูใส่อะไร
กูเห็นเนี่ยมึงใส่อะไรอยู่นะ
เอาเหรอ
เออเก็บเสียงคูณสี่เอ็นหกปืนสั้นพวกทำกระดออะไรก็ไม่รู้โอ้ยสวย
<laughs> เออนี่แหละเชื่อกู เราใส่ความเงียบอย่างเดียวเว้ย เข้าไปร้อยตูดมัน
ไปไปย้าย
เฮ้ยมันรถมาตรงเราพอดีอะเปา เปายิงเลยยิงเลย มามา
ไปน็อก
ใครน็อกมึงน็อกเหรอ
เออกูน็อกกูน็อกน็อกไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไม่อยู่ข้างบน
เออกูเห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่ต้องช่วยยังไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย อยู่ข้างหลังปะ
เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ย มันมาสองที่เว้ยสัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัส โดนโดนอีตี้หนึ่งยิงตาย
มันมาสองตัว
เออตายสองตัวตายสองตัวล้มสองตัว ล้มสองล้มสอง
กูยิงฝั่งกูจะไปยิงฝั่งนู้นที่บักกี้มันออกมา
อ้าว เฮ้ยไอ้
แล้วมึงช่วยยิงตัวที่รถมึงมาเลยไอ้สัส
ไอ้ไอ้คนที่ยิงกูแม่งตายแล้วโดนอีกตีหนึ่งยิงตาย
เหี้ย
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อน ไอ้นี่มันฟื้นเฮ้ย เฮ้ยมันชุบตัวเองได้เหรอวะ
เพื่อนชูบชูบตัวเองได้เหี้ยเลย
เอ้าก็มันมาสองคนไม่ใช่เหรอ
สามไอ้เหี้ย กูยิงไอ้ตัวล่างอ่ะจะจะน็อกอยู่แล้วไอ้สัส
ฮะ เอ้ามาสามตัวเหรอ
เออ
เอ้าเหรอวะเอ้ามันเราเล่นดูโอไม่ใช่เหรอ
ดูไอ้เหี้ยอะไรสกอร์สี่สี่สองไอ้สัตว์
สี่สอง
เออ
อ๋อ ไอ้สักกูนึกว่ากูฆ่าไปแล้วสองตัวนึกว่าจบแล้วไงพวกงั้นอะไรน้ำรูดยังไง
จบเหี้ยอะไร สี่สอง มามา
เออออกก่อนออกจากเมือง
กดไป
อันนี้อะไรวะเนี่ยมันมีอุโบสถอะมีโบสถ์ มีระฆัง
โบสถเหรอ อ๋อ นี่ใช่ไหมเนี่ย แมปชื่ออะไร
อันนี้แมปอะไรเนี่ย
อ๋อ ไอ้แซนฮอก ไอ้นี่
อ่า
เราลงเนี่ยลงนี่เลย
อืม
มาร์คส้มถึงแล้ว
ตรงไหนนะ
มาร์คส้มมาร์คส้ม
อ๋อ เพื่อนไม่ยังถีบ กูต้องกดอะไรไหมเนี่ย
กด W W W แล้วแหงนหน้าขึ้น
เออกูก็แหงนอยู่นะ อันไหนอันไหนก็ได้ ถึงยังวะเมือง
ไปถึงไหมนะมึงอะ
ถึงดิ โอ้โหกูอยู่ <laughs> กูเข้าป่าเลยเปล่า
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งอยู่แถวๆนี้รอแล้วกัน มีคนตามกูมาแบบวะ ไม่มีหรอกไปไป เฮ้ยทำไมมันบวกกันไวจังวะ
แซนฮอกไง
<laughs> ลูกซองติดกล้องด้วยวะ เปล่า ลูกซองกูติดกล้องเลย จะโหดเลยขนาดนี้ ยู เอ็ม พี สี่ห้า อืมกระเป๋าเต็ม
มียาไหมนะมึงอะ
หึ
มียาไหมน่ะ
มียาพันแผลอยู่
ยาน้ำมีปะ
มีมีอยู่ขวดหนึ่ง
อันนี้เนี่ย
เออ
เฮ้ยมึงเก็บมาคืนกูก่อนกู <laughs> ยังไม่ได้แบ่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> มึงจะเอาอะไร
ลากชีวิต
มึงจะเอาอะไร
เอาไอ้นี่มาไอ้ ยายาขวดส้มอ่ะยาส้มอ่ะ
แอร์ส้มใช่ไหม
ชิบหาย
เอาเฮียไปหมดเลยสัตว์กูได้ขวดเดียว
นี่นี่ดอกอะ
อ๋อมันแบ่งไง
ฮะ กด alternate แล้วก็ลากลง ไปไปไปฆ่าฆ่าฆ่า เฮ้ย
<laughs> ค่าอะไรฮะกูเอาปืนลูกซองไงฮะ กูเอาปืนลูกซองเดินเกมเลย
ไม่ทำเชี่ยลูกสองมันประชิดเขาไม่ได้หรอก
<laughs> ประชิดไม่ได้อะไรเมื่อกี้แม่งโดนประชิดตัวแล้วขนาดนี้ยิงไม่โดนเลยสักที ปืนกูยังถีบเมื่อกี้เนี่ย กูต้องเอาปืนไอ้อะไรวะ <laughs> ยู เอ็ม พี วิ่งใส่เนี่ย
Cover you. I'll cover you.
เอ้ยมึงพูดอะไร
มามามา
เฮ้ยปั๊บไอ้เปาเชี่ยเอ้ยมันโซนแดงว่ะ
ไม่ตายหรอกมามามา
เผื่อตายวะเผื่อเผื่อซวย เปามีมอไซค์แบบเปา
ไม่เอา
<laughs> ขี่เวปป้าขี่เวปป้าไปดีกว่า <laughs> เอาเวปป้าไป เอ้ยไอ้เหี้ยมีคนไอ้สัตว์มันได้เก็บของอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่นะ
อยู่ในบ้านเลย
เอเคด้วย
กูว่าจะยืนเก็บของดูอยู่ไว้กล้องอันนี้มันส่องเท่าไหร่ไว้ <laughs> ตายเลยกู อ๋อ
นี่นี่นี่ลงนี่เลย อ่าเอาเหี้ยเยอะ นี่นี่เอาเอาเอาตรงนี้ตรงนี้ มาร์กนี่นะ มาร์กส้มนะเห็นไหม
ตรงไหน
เนี่ยน่ะมึงกดตรงเนี้ยพอมึงถึงประมาณตรงเนี้ยปะเนี่ยถึงประมาณมาร์กส้มกูใช่ไหมมึงกด
ไหน เออ เออ
ตัว W แล้วกดเอาเมาส์ชี้ขึ้นแล้วก็กด
เออ
alternate อ่ะดูดูทิศทางว่ามีใครมากับมึงกี่ตัวเข้าใจปะ
เออ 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 กด alternate ใช่ไหม
เออกด alternate เวลาบินอ่ะเวลาจะทำมุมมองแบบอีกมุมนึงเราวิ่งตรงแล้วก็มองคอเอียงใช่ไหมกด alternate ดูเออ
เออ อืม
นั่นแหละตอนนี้มึงกด W แล้วก็ล่อนๆไปเรื่อยๆถึงตรงนี้
ก็โอเคซิกาเลต
โอเคไอ้สัตว์ ไอ้เมย์ตรงนี้ตรงนี้ถึงตรงนี้ตรงนี้แล้วกด W เลยเนี่ยตรงเนี้ยตรง
ไหน
mark ส้มกูตรง
ตรงไหน
mark ส้มกูเห็นไหม
ตรงไหนตรงไหน
ตรง mark ส้มกูแล้วกด
เออไหน
W ถึงที่ตรงนี้นะ
อ๋ออ๋อ เออเออเออ
โอเคโอเค
เออเออ กูกูโดดเลยไหมเนี่ย
โดดเลยกูเห็นไหมกด alternate แล้วหน้าชี้ไป เห็นไหมมันก็ตามกูมาไหนไหม
ไหนวะไม่เห็นตามมึงเลย
เนี่ยไม่ตามมึงก็บินของมึงนี่ไม่ตามกูทำเหี้ยอะไรมั้งนี้ นี่
มึงเนี่ยมึงบินให้กูงงเงี้ย
มึงไปไหนอ่ะ มึงไปไหน มึงไปไหน
ไอ้เหี้ยบินให้กูงงทำไมเนี่ย
กลับมา
กูบินอยู่เนี่ยกูเห็นไหมกูบินอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนี่แหละ
เออแล้วกด W W พลอน
โอ้โห
ถ้า
ทำไมกูอยู่อยู่ตายเขาอีกแล้ว กูเอาลงบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันบ้านหลังน้อยกู
ป้า ไอเด็กเขี้ยจริงๆมึง
เฮ้ยมีรถ มีรถอยู่ด้วยเออเดี๋ยวกูวิ่งไปหาไม่ต้องห่วง กูเข้าเก็บไอเทมก่อน เจ็ดเค กูได้กระเป๋าแล้วเว้ย โอ้โหรถขับไม่ได้ ไอ้เปา เปารถขับไม่ได้ปะ
โอ้ยตีกูสวมประกอบไว้ในสัตว์เอ้ย
เปาขับรถขับไม่ได้
เออ มึงวิ่งขึ้นมา ฟาร์มฝั่งขวาฝั่งขวากูยังไม่ได้ฟาร์ม
กู กูรู้แล้วเดี๋ยวกูกูวิ่งอยู่เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย มีคนไหมแถวเนี้ย
ไม่มีไม่มีลงลงลง ระเบิดนี้ไม่รู้จักเก็บเลยชิบหาย
ระเบิดไปใช้ไงวะ
ฮะ
กูเลขกดเลขห้าใช่ไหมก็ระเบิด
เออ
เฮ้ยเรียกคนยิงกู
อ๋อ
แต่ตก ตกใจหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ปืนในผมเนี่ยไม่ดีนะต้องเปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ ปะ
ฮะ
ปืนเนี่ยไม่ดี
เหรอ เปล่าใครยิงมึงใครยิงมึง
น็อกก็น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
เฉยลูกหมดอีกแม่งโคตรกากเลยว่ะ
ห่วย รัดกูได้รัดกูดีนะมึงเลยสัตว์
ใครยิงกันวะใครยิงกันวะ เปล่าเปล่า
ฮะ
ใครยิงมึง
ตายไปแล้ว
ได้ยินเสียงคนเดินมา
เอามาดิ ว่ายิงเขาแต่ตายอีกอ่ะ
กูยิงอย่างกากเลยปืนกูเนี่ย เฉยกูมีปืนอะไรจริงๆให้กูเล่นบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ เห็นกูว่ะแต่กูไม่เห็นมัน กูวิ่งก่อน อืม
เอ็กซ์คลูเซียผม
ป่ามีคนยิงมาจากบ้านกูเนี่ย เอ้ยเปา
บ้านไหน
บ้านกูเนี่ย กูหาอยู่ <coughs> เฮ้ยใครยิงซ้ายมือ ตายปะตายปะ
อีกตัวนึงเหรอวะ เฮ้ยมีกระสุนเจ็ดเหลือวะ หวยเหี้ยอะไรพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ไหนวะไหนวะไหนวะกูหาอยู่
ไม่ลูกเจ็ดเหลือไหมกูไม่มีแล้วเนี่ย
มีอยู่ ไหนมึงอยู่ไหนอะ
มันตายหมดแล้ว
ลูกเจ็ดอยู่นั่นแหละวิ่งหามีเยอะอยู่ ไอ้ที่มึง mark ใช่ไหม เอส อี ใช่ป่ะเอาเห็นแล้ว เออวิ่งชาร์จเลย รอดูรอดูนะ โอเค
ยิงกูยิงใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
คาคา
มีปืนอะไรดีๆบ้างเนี่ย
เอ็มโฟน่ะเก็บไปดิ
ไหน เอ็ม โฟร์ วะ
เห็นไม่เห็นเหรอไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่มันใช้ลูกอะไรอะ
มึงก็เก็บไปแล้วไง
เออไม่เอา อยู่บนเขาดีกว่า
เอาไปย้ายย้ายย้าย อ้อมมาปะอ้อมมา
ปรับปรับคนเอ้ยคนมาคนมาอยู่หลังต้นไม้
มาร์กดิ
กู mark แล้วเนี่ยตรงเลย สามหนึ่งศูนย์
ป้าก่อสามมันอ่ะไอหมวกสามน่ะไปเก็บมาเลย
เอามึงรู้ได้ไงว่าหมวกสาม
ก็เห็นมันใส่อ่ะ
อ่า คืออย่าไปจับมันหิว ปไอ้เปามึงยิงใครวะ
ตายตายตาย
เอ้ยปืนอะไรมึงยิงไกลขนาดนั้นอะ sniper เหรอ
เออไหนกูบอกว่าไม่เล่นเหรอ
อืม เอาเถอะ เอ้ยมีหมวกเวลสามไหมเหรอ ยอดเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย โผล่มาดิพวกโผล่มา โผล่มาดิสัตว์ไม่โผล่มาอีก
เออเสื้อแดงไปดิมึงอ่ะ
ไม่โผล่มาไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปป้ามีรถมา ทางนี้ป้า
ไหนไหน
มันเข้าเมืองมันเข้าเมือง
เหรอ
เออ
เออเออเป็นไรได้อยู่
อ้อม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 ขวาไปอ้อมขวาไปเลยมันดักเราแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าต้นไม้ก่อนแป๊บนึง
ตามมาตามมา
เหี้ยวิ่งทะเลทรายโล่งๆมันมันเห็นง่ายอย่างวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเปล่า อ๋อเห็น
เห็นไหมเห็นไหม มันเห็นง่ายแบบเนี้ย
<laughs> วิ่งมาโล่งๆเลยฮะ มีอะไรเปล่าวะ
มีสโมกไหมมึงอ่ะ
ไม่รู้มีแล้ววะเนี่ย มีระเบิดสตันอะ เฮ้ยเปาเปาคนคน
ตรงไหนตรงไหน
เอ็น ดับเบิลยู เอ็น ดับเบิลยู เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
บ้านนี่เหรอ
เออเข้าในนั้นแหละเห็นไหมเห็นไหมกำลังเข้ารั้วอยู่กำลังเข้าไอ้ตึกหลังแรกอะตึกที่ไม่มีหลังคา
เอาดิเอาดิตึกนี้นะตึกนี้นะใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละเออนั่นตึกนั่นแหละกำลังเข้าตึกนั่นแหละ เฮ้ยมีคนยิงมาจากข้างหลัง
ตัวอยู่ไหนวะ
ปรับไอ้ในบ้านตายเหรอ
ยัง
ในบ้านมันวิ่งมาในบ้านนี่แหละตัวหนึ่ง
ตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว ขึ้นมาข้างบนบ้านนะ
มีกระสุนทองไหม มีกระสุนทองใช่ป่ะโหยาเยอะชิบหายเลย
สุน สุนทองเป็นไงวะสุนทอง อ่ะ
กระสุน เหลืองอะมามาไป ไปเดี๋ยว
ไป
วงไกลวงไกล
เฮ้ย sniper ป่ะวะ วี เอส เอส ดีป่ะ
บี เอส ไม่เอาไม่เอามันมันลูกมันรอลูกมันมันมุดอะ ยิงไกลไม่ดี
เหรอ เฮ้ยปรับไอ้เปา
อะไร
ใช่คนไหมน่ะ
ไหน
ไม่ใช่นี่ว่ารอยหินรอยหิน ไอ้เปามันเข้าไปในโซนสีแดงอะ
โอ้เหี้ย
ตายไปน่ะ
กูไม่ใช่คนบาปกูไม่ตายหรอก
<laughs> แปะเลย เรียบร้อย กองวิ่งฉีกไปไหนมาน่ะ
มาเน่มาเน่
ไหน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  ในบ้านนี้มีคนไหมเนี่ย
ไปเร็ววงแรง
เฮ้ยเอารถตู้มาด้วย
วงแรงเร็ว
ไป เฮ้ยจอดไหมจอดไหม
มามามาคราวนี้
แป๊บแป๊บ ไป มานั่งท้ายได้ปะ เปามานั่งท้ายได้ไหม ฮะ
ฮะ
เปา
อะไร
มานั่งท้ายได้ปะ
อะไรวะ
นั่งท้ายนั่งท้าย
นั่งท้ายอย่าไปนั่งเลยลวงง่าย
อ๋อ
กดมันกด control สามอ่ะจะนั่งท้าย
โอ้โห วงบีบมาตรงนี้เหรอ ไอ้เปาคน
เออ
เข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
ห่วย
ไอ้เปามีไอ้เปามีคนมีคนอยู่ข้างหลังกู
มึงกูพันแผลอยู่นะ
เอาเหรอไอ้สัตว์กูจะเฟี้ยงระเบิดแล้วเนี่ยเมื่อกี้
เรื่องนี้เหี้ยเลย
กูนึกว่าไข่เนี่ยมาทิ่มปืนอยู่นี่
เล่นโกดังนี้นะ
อืม เกาะมันจะหมดแล้วป่ะ
มึงใช้เกาะอะไรปะ
ก่อนหนึ่งอะ
อ้าวควยไม่เก็บเกาะสองมาใช้อ่ะ
ไม่เห็นมีอะ
โอ้โห
ไม่มีอะเกาะสอง เกาะสองมันจะระเบิดแล้วเลยออก
อันนี้นี่เอาก่อนได้ไปก่อนได้ไป ไปไหนมานี่มานี่
ไหน
อ่านี่ เขียว
ปั๊บปั๊บปอคนยิงคนยิง
กูยิงกูยิง
ไอสัตว์ตกใจหมดเลย
อยู่นี่นะไม่ต้องมา
เออไอ้ดรอปไอ้ดรอปอะไรหาดิ
ก่อสร้างเอาเรื่องเหรอไม่เอา ปะมันจะเข้ามาข้างหลัง มึงจำไอ้ตัวที่ยิงเราได้ไหม
ตัวไหน ตัวที่มันยืนอยู่เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
มึงจำได้ไหม ไม่ตอนที่เราบวกไอ้นั่นอะไรเนี่ยมันวิ่งมาแจม
อืม อืม
จำได้ปะไอ้ตัวโกดังข้างๆเราเนี่ยตัวตรงเนี้ย
อืม อืม
เออเดี๋ยวมันต้องวิ่งออกมาเว้ย
เออเออเดี๋ยวมันวิ่งมารอกัน
มาละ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 ละตรงนี้ตรงนี้
ดูนะ กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกมาแล้วปะออกมาข้างนอกแล้ว นี่ตรงนี้นี่เห็นปะ
มันรู้ เฮ้ยเฉียวหัว
กูยิงกูยิง
กูหามองอยู่แต่มองไม่เห็น
มันยิงมาแล้วแถวแถวแถวเนี้ยแถวเนี้ย ปะตรงไหนยิงมึง
ไม่ไม่ไม่เสียงมันยิงกันไม่รู้ใครยิงใคร
กูดังกูดังปะ
มองอยู่หาอยู่ไม่เจอ กูดังไหน
กูดังเนี้ยแต่มันอยู่ได้ไงมันอยู่ได้ ความยานะ กูดูฝั่งกูดังละกูดูข้างบนเลยนะ
อืมอืม
กูดังแน่นอนใต้เนิน
กูดังข้างหน้าเนี่ย เนี่ยที่อยู่เห็นใกล้ๆเห็นถังระเบิดวางเนี่ย ถังน้ำมันวางเนี่ย
โอเค ปะ ปะไป มามาตามกูมาตามกูมา ไปปะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
ตายตายตัวนึง
เฮ้ยปืนแรงยัง
เดี๋ยวตัวนึงโกดังมึงแหละ
อือฮึ
ดูไว้นะดูไว้นะ
อ้าวเหลือสามนี่ไป
เออก็โกดังมึงตัวนึงไง
เออไปไปเข้าชาร์จเลย
เดี๋ยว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 มันเราอยู่ในวงปะออกมาออกมานอกวงกูเนี่ย เดี๋ยววิ่งมา
เออวะเฮียเข้าขึ้นขึ้นเขาเลยจบเลยเนี่ย
อยู่แค่นี้ก็พอแล้ว
เออเออได้ได้ได้
ไม่งั้นมึงก็มึงก็ขึ้นเขาไปขึ้นไปดูไว้
เออเออได้ได้เดี๋ยวรอรออยู่บนเขา
เออ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวกูดูให้ตรงนี้
หวานหมูเลยทีนี้มึง
เจอละ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาละอยู่โกดังนี้ละ
แล้วกูหาอยู่ไม่เจอเลย
อยู่โกดังนี้นะเว้ยโกดังเราละ
ของกูดังเราใช่ไหม
เออโกดังเราละเดี๋ยวต้องออกขวามา มันจะออกมาฝั่งนี้ปะเนี่ยมันจะออกมาฝั่งนี้เห็นไหมฝั่งนี้
เออ
ออกมาแน่นอนมันก็ออกมา
กูหาอยู่กูมองอยู่ ยังไม่เจอ
นะ ไม่ออกก็ตายวงนะไอ้สัตว์ มาแล้วปะ ปะออกมาแล้วตรงคอนเทนเนอร์
กูหาอยู่กูหาอยู่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม
ตรงรถตรงรถใช่ไหมตรงรถใช่ไหม
เออตรงรถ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 
เอากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นเห็นมันยืนแล้ว
สวย
ตายแล้วตายแล้ว เออ
มันยืนอยู่บนรถเหรอหรือตรงไหน
นอนอยู่
เออแหละกูยิงมันเจ็บแล้วไอ้สัตว์ กี่นัดสองนัดเหรอ
สองนัดตาย
ยิงมันสโมกสเปรย์มันกดไปแล้ว
ยิงยิงไกลด้วยนะไม่รู้ปืนอะไรวะใช้ดีอยู่
ปากกา
ปืนตัวเองมันจะตายแล้วนก
เออ
มันตายแล้ว
เรียบร้อยครับฆ่าไป เจ็ด
ตัว ยอด
เจ็ด
อ่าเบาๆครับผมสิบสองคิวเมื่อกี้นี้
เออ
ไม่ได้สัส